กี้ที่ไม่ใช่กีที่แปลว่าลูกสมุนลูกกระจ๊อกของตัวร้ายในเรื่องไอ้มดแดง ที่สสวิโรจน์เอามาพูดในสภาจนเป็นเหตุที่ทำให้ต้องประท้วงกันวุ่นวายไปหมดและตอนนี้กลายเป็นไวรัลทั่วโซเชียล
เวลาก่อนประท้วงเนี่ยร้องกี้กี้สักสองครั้งได้ไหมฮะ
ครับ ครับครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลย
ท่านประธานคะ ให้ถอนคำพูดค่ะ กี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ถือว่าไม่ไม่
ได้ครับเดี๋ยวผม
ให้ถอนค่ะท่าน
ไม่ถือว่า
ถอนคำว่า
ประธาน
เอาเชิญเชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับ
ผมยังไม่เคยใช้คำว่ากีกี้ไปว่าสตรีเหมือนกับที่ผู้นำฝ่ายค้านพูดไอ้ ตัวแทนฝ่ายค้านพูดซึ่งเป็นคำที่หยาบคายหยาบโลนสกปรกที่สุดเรายังไม่พูดเลย
หลายคนน่าจะได้เห็นคลิปไวรัลที่มีการถกเถียงกันในสภานะครับว่าสรุปแล้วคำว่ากี้กี้เนี่ยที่สสวิโรจน์มีการพูดเอาไว้ในสภาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คือที่สสวิโรจน์เนี่ยเขาหมายถึงมันคือพวกลูกสมุนลูกกระจอกของตัวร้ายในเรื่องไอ้มดแดงนะครับที่ก่อนที่แบบจะไปเจอตัวเบ้งตัวหัวหน้ามันนะแล้วไอ้มดแดงเนี่ยก็จะมาจัดการนะครับซึ่งจริงๆแล้วคุณวิโรจน์มีการโพสต์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับเนี่ยฮะตอนนี้พวกกี้ดาหน้ากันออกมาทั้งขบวนการช็อกเกอร์เลยนะครับเนี่ยโยเยะยุบยับเต็มไปหมดต่อสู้กับพวกกี้ก็เสียเวลาเปล่ารอกระโดดไรเดอร์คิกตัวที่เป็นบอสเลยดีกว่าพบกันในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับแล้วหลังจากที่มีการพูดในสภาก็มีการออกมาโพสต์อีกบอกว่าหลายคนไม่ได้ประท้วงแค่ดาหน้าออกมาพลีชีพเหมือนลูกสมุนของขบวนการช็อกเกอร์ที่เวลาออกมาเนี่ยจะร้องกี้กี้เพื่อให้มดแดงเนี่ยซ้อมเล่นคั่นเวลาก่อนไรเดอร์คิกปีศาจตัวบอสนะครับอธิบายไปเขาก็ไม่ฟังหรอกครับเพราะเขามาพลีชีพตอบสั้นๆแค่กี่กี้ก็พอครับจะได้ไม่เสียเวลาซึ่งตรงนี้ทางฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยอาจจะแปลความหมายไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวของท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการออกมาพูดว่ามันเป็นคำหยาบโลน
ผมยังไม่เคยใช้คำว่ากีกี้ไปว่าสตรีเหมือนกับที่ผู้นำฝ่ายค้านพูดไอ้ ตัวแทนฝ่ายค้านพูดซึ่งเป็นคำที่หยาบคายหยาบโลนสกปรกที่สุดเรายังไม่พูดเลยเรื่องกีกี้เนี่ยคุณวิโรจน์พูดจริง แล้วถ้าคิดว่าหยาบหรือไม่หยาบเนี่ย ให้พี่น้องประชาชนไปเปิด Google ดู ว่าคำศัพท์คำนี้มันหมายถึงอะไรและมันสมควรจะบอกว่าหยาบโลน หรือเปล่าเพราะผมเปิดจากพอได้ยินปั๊บผมไม่เข้าใจผมก็ไปเปิด Google Google ดูคำมันก็อธิบายชัดเจนผมว่าทุกคนไปเปิดดูได้ให้พี่น้องประชาชนที่บ้านเปิดดูเลยครับ
เนี่ยครับคือท่านอาจจะแปลความหมายไปเป็นคำว่ากีนะครับซึ่งหมายความว่าเป็นอวัยวะของเพศหญิงใต้สะดืออะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยแปลไปเป็นคำนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้เท่าที่ผมพอจะเข้าใจจากการฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจตรงนี้นะครับแต่ด้วยเนื้อความตรงนี้ที่ตอนแรกเองเนี่ยคุณวิโรจน์อาจจะสื่อออกไปไม่ได้ชัดเจนมากนะครับแล้วหลายๆคนที่เขาอาจจะไม่เคยดูพวกคาเมนไรเดอร์ไอ้มดแดงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เข้าใจแล้วก็งงว่ากีกี้มันคืออะไรแล้วมันก็ไปคล้ายๆคลึงๆกับคำว่ากีนะครับที่หลายๆคนก็ทราบกันว่ามันมันเป็นการคำมันเป็นคำใช้แทนอ่าอวัยวะใต้สะดือของของเพศหญิงอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยเป็นการประท้วงที่วุ่นวายในสภานั่นเองนะครับอันนี้สำหรับคนที่งงจะได้รู้กันว่า กี้กี้มันคืออะไรกันแน่นะครับอ้าว ก็ใครที่ดูคาเมนไรเดอร์หรือว่าไอ้มดแดงบ่อยๆก็จะรู้ครับว่ามันคืออะไร